นี่ครับทำห่อหมกปลาสวาย
ห่อหมกไว้ปลาโถ
จะ นี่ฮะ
ลืมเลยบัดนี้เธอไปเอาใบย่อย ดำมันออกอ่ะ
นะครับนี่ครับนี่ วิธีการทำปลาครับ
ต้องเอาเลาะเอาไอ้ ตัว ไอ้
อ่า
ท้องทรายนะ
ของทรายเนี่ยนะอืม
อันนี้ธรรมดาต้มอันนี้
อืม มันไส้เก็บไหมเอาพ่อเอาไว้
เออเอานะ
เอาหมดเลยเหรอ ใบยอครับของโปรด
อืม
ของพ่อ เงิน ก็ดูง่ายดีว่ะ
เออก็เนี่ยพ่อเคยทำอย่างนี้เนาะ
อ่า
โอ
เออ้ง่ายเลย
มันไหม
โอ้มันนะเนี่ย
อืม มัน
อืมมันครับ
มันป่าเนี่ย
อืม
ว่า
ดะ
อืม
อืม
เฮ้ยพวกเราตัวใจก็ดี กองไว้ก่อน อาตระกูลเดียวกัน อืมเบ็ดตัวน้อย
ปลาสวายเนาะ
ห่อหมกว่าสบาย
ห่อหมกปลาสวาย
ห่อหมกห่อหมกกับห่อนึ่งบ่คือกันเด้อ
อืม ห่อหมกมันอีกแบบนะ
เออ ห่อหนึ่งก็คือว่าไอ้ถ้าเหลือเขาก็ ห่อหมกว่าย่อยนะ
ครับใส่ไข่ใส่กะทิเนาะห่อหมกใบยอเนาะ
ใส่ไข่ใส่กะทิแล้วก็ ใส่กระชายใบมะกรูดหัวละพา
อ่า
เออเนี่ย สูตร
สูตรเคล็ดแต่ไม่รับครับ <laughs> ทำได้แต่จะอร่อยไหมขึ้นอยู่
เออ
อีกทีหนึ่ง
อีกทีหนึ่ง มันจะอร่อยไหนปรุงพอแล้วเดี๋ยว เออก็ เจือเท่าไหร่ก็คันเข้มแล้วก็
เออ
หมดเลยนะจบเกมเลย ไอ้เขาต้องทำไอ้ไอ้ พริกขี้หนู
ฮะ
ไอ้ พริกไอ้กระเทียมอ่ะ
อ่า
อ่าอัน อืม ธรรมดาเลยเขาบอกเราหัวนี่
หัวก็หัวอร่อยนะ
ก็ก็แม่นพูดถึงว่าห่อหมกไอ้ข้าวต้ม
อย่างนี้ยากนะ เออ วางมือพอ
ต้องมั่นใจในตัวเองจ้ะ เพราะอะไรยิ่ง
พอละ
ยิ่งเมายิ่งตรงนะ
<laughs> พอครัวเมา
โยไม่เหมือนคนอื่น เออเนี่ยโอ้เมาเชื่อไม่ได้เดี๋ยว เป็นเรื่องไม่เอา ได้คือได้ ไม่ได้ก็คือไม่ได้พ่อไม่เคยใส่แบง
เริ่มเมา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 ดิบ
ไม่เคยว่าเออ แล้วมันคือการการกินกันอะไรเนี่ย โอ้ใครจะไปกินเอ้า
นี่ไง
ใจบอกให้เอาไอ้
อยู่นี่ไง
อะไร
อะไรพ่อ
ไอ้เนี่ยตะกร้าที่ว่า ได้ไหมเออเดี๋ยวกูที
นี่ครับเอามาล้างน้ำครับลงตะกร้าเนาะพ่อเนาะ
เออนั่นแหละอ่าล้างให้
อืมหมดแล้วเนื้อเนื้อหมดเลย
ล้างให้สะอาดเอ้าน้ำทำไมไม่ไหล
ไม่ได้เปิดนะพ่อ
ฮะ โอ้เอา ล้าง
นี่ครับวิธีล้างครับ นี่ครับคนทำเป็นครับคนทำเป็นนี่
ล้างไอ้นั่น ให้สะอาดนะ
นี่คนทำเป็นครับ
อืม
ใส่ไหม
ก็ล้างมาเที่ยวหนึ่งนี่แหละ
อ่า
แต่ว่าเราต้องเอาให้มันสะอาด
กินติดมือจะมาเฮ็ดให้หยัง
โอเค
ปล่อย อืม
บอกว่าใคร
ปล่อยให้มันหยัดน้ำก่อน
เอาครับ
หยัดน้ำคืออะไรวะ ให้น้ำขาดก่อนให้มัน
ตัวนั้นบทบาท
แห้งก่อน
อ่า
การแสดงครับพี่ดอก
อ่า
อืม
นี่ครับต้องมีใบมะกรูดครับ หั่นเป็นเป็นฝอยๆ นี่หนึ่งอย่างแล้วเนี่ย
โอ้ ปลาสวาย
มีกระชายครับต้อง
ห่อหมกห่อหมกเขาใส่กระชายด้วย
ทุบต้องใช้กระชาย เดี๋ยวครับถ้าใครทำไม่เป็นดูวันนี้ไปทำเป็นเลยครับวันนี้ครับ ถ้าดูวันนี้ ทำกินได้เลยครับ นี่ครับ กระชายครับ
โอ้เย็นดีเว้ย นี่เขาก๋วยเตี๋ยวเขาก็เอา
อืมเสร็จเพียงหนึ่งอย่าง นี่ครับต้องมีกะทิครับ หนึ่งกล่อง ตามด้วยไอ้ พริกแกงเนาะ พริกแกง นี่นะครับ วันนี้ได้ครับถ้าดูจบทำเป็นเลยครับวันนี้ครับ ห่อหมก ปลาสวาย นี่ฮะ ห่อหมกปลาสวาย ใบเหรอ ใบอะไรแม่ห่อหมกอะไรนะใส่ใบอะไรนะ นี่ครับวิธีครับ นี่ คั้นกับน้ำกะทินะครับ คนกับน้ำกะทินะครับ อ๋อ
โอ้ยแม่มึงเนี่ย หลังคากูสิหัวอยู่ว่ะปลาเนื้อปลาหลายบ่เนี่ย
หลายทั้งตัวนะครับแม่ พอดีอะ ตามด้วยเกลือ นี่ครับ
โหนหัวเราะ
เอ้ยวันจริงเราตัวไกล
ต่อด้วยผงนัวครับ
เดี๋ยว เอาบอก
แล้วก็รสดีนิดนึง
เฮ้ยเดี๋ยวมึงปรุงนะเดี๋ยวกูปรุงเอง
เอ้ยกูปรุงแล้วเราไปซื้อซะ
ไป
กูบ่มักคนสาย
หอม
แล้วก็คนครับนี่
แม่นบอก
มาแล้วครับใบมาแล้ว
อ๋อ อ๋อยังตอนนั้นได้อยู่ เดี๋ยว
คือบ่พาอันแบนๆพากลาง
เออ
เออ
ลงว่ะ
เออกระเพาะกลางตัว
แล้วก็ปลาใส่นะครับ
มึงดูตีไกลนะ
พร้อม
กูขี้เกียจ
มันบ่แม่นมันเฮ็ดใจโพด
เนาะ และ ที่ผ้า ไอ้เบ้าตายบ่
โอ้โห บอกว่าหัวเนี่ยเอามาต้มบ่ต้องหมกดอก
แล้วก็ เพราะว่าเขา หลุมนะ ไก่เฮ็ดห่อห่อหัวไว้ต่างหาก
เขาหูอยู่ละห่อหัวเขาบ่หัวเขาบ่หัวใส่กับเนื้อดอกแล้วเอาแนวกากบาทไว้เอา
อืม
เอาซ้อนโจมอกมันไว้
เออ เออ
โอ้เอาไปตองโจมก็
บ่อนั้นไม่หรอก เชื่อกูดิกูเป็นต้นตำรับจากไอ้ลุงไส้มานะ กูหูจักนะ
อันนั้นก็บ่แซ่น้ำ
เตรียมไข่ไว้สี่ลูก
พี่ลูกกับ
เดี๋ยวเราไป
พ่อมา
คนใส่กับปลาเลยพ่อ
เออ เดี๋ยวรสชาติก็ไปอีกอย่างนึงนะที่ว่าเรา
อ่า เออ
อยากหัวนี่ว่าใบย่อเนี่ยแหมคือบ่แซ่ล้างแช่น้ำไว้มัน
เนี่ย โอ้ปืนเนี่ยบ่ได้คือยังพักนอกเลย
อ่า
มันอยู่ฟ้าบุญ
เว้ากันรถแล่นรถหยังฝนก็ไปขอเนาะ
ไม่เป็นไรพ่อ นะครับแล้วก็ตีไข่ใส่ครับนี่ แล้วก็เตรียมห่อใบยอครับ อืม
เดี๋ยวเอาอัน เขาให้คนดูๆหรอกคนคนให้เหนียวปลานี่ โอ้ย คั่วปลาหางบ่น่ากินเลยว่าสั่นกุดุดอยู่ เฮ็ดสั่นคักเนาะหางนี่เนาะ
ขวดแบบว่าไอ้ดินนี่คือยังดูดแล้วเหรอวะ
สิไปเบิ่งเฮ็ดหยังล่ะมันเหี่ยไปก็เหี่ยไปทีมเพิ่นมักกินของคาวๆบ่ได้ดอก
เออไม่ได้นะ
อ๋อ
ปากมันเป็น
คันเฮ็ดบ่ถึงอะมันจะออก เปรี้ยวนิดนะ
แกชอบแบบแนวไหนเนาะ
อืม
เฮ็ดแล้ว
เอาใส่ซีมหีหนีไปอาบน้ำ
อืม เดี๋ยวกัน เอออันนี้บ่เกี่ยวนะ
อืมจังซี่ล่ะมันเสียสติจังซี่ล่ะคน
ตัวปรุงหมดละ อืม
เพราะซั่นก็สิอันนั้นกระดกกระดกน้ำปลาไปอีกหั่น
ไอ้ ผมไม่ ว่าไอ้เชื่อใจได้นะเพราะว่าผมพูดหน่อยนี่ผมเนี่ย
หน่อยก็เอาใส่อีกเลยหามกูย้านมึงว่าขิว
นี่ใบยอ
นั่นอยู่ประตูน่ะใส่เลยเฮ็ดมักจั่งใดใส่โลด
อืม
กูใส่ไปบ่แม่นน้อยๆล่ะ
นี่ครับเตรียมใบยอไว้ครับ
ห้าใบพุ่น
มันบอกกิน
อืมแล้วแต่
ใบยอมาหั่นนะครับนี่ ต้องหั่นเออหั่น เดี๋ยวก็มาโรยใส่กับ ไอปลาสวายครับ
กูว่าหมอกูว่ากะมังมันน้อยบ่วะ
ไม่น้อยอะแม่
บ่ <laughs>
ไม่น้อยแล้ว
เขาก็เจ้าของมักผักหลายๆบ่แม่นบ่
จัดเลย
อืมมัน
อืมเอามาใส่
ก็ เติบโตเจริญรุ่งเรือง เป็นคนเป็นคนมากกับเพราะของกินพวกนี้แหละ
นี่เอาใบยอใส่คนเลยใช่ไหมพ่อ
เออใส่แล้วก็ทีนี้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็พร้อมห่อลงซึง
ลงซึ่งเลย
เออลงมาซึง
อ๋อใส่หมดเลยเหรอ หมดเลยนะ
เออเดี๋ยวมันยุบเออแค่นี้มันก็
อันพริกแกงนี่มันพริกมันซื้อมาจากตลาดพริกแกงเผ็ดนี่บ่วะมันก็สิเผ็ดอยู่แล้ว
มาเลย พริกแกงไอ้พวกนี้มันไอ้เวลามันจะออกมันเสียอยู่ที่ไหน
ห่อหมกปลาสวายว่าติ
ห่อหมกปลาสวาย
มันจะเป็นจั่งใดวะหัวนี่มันสับยากบ่เฮ็ดมันก็ต้องได้เฮ็ดแล้วมันกรีดมันเฮ็ดครัวข้อยรกข้อยบ่มัก
เสร็จแล้วมาห่อตองครับนี่ ห่อใบตอง นี่สูตรโบราณครับ
ไอ้หัวละว่าใช่ไหมตรงเพิ่ม
เพิ่มหีแม่
บกดมันหน่อย เดี๋ยวเรานี่
มันหลายอีหลีเด้ที่ยายคั้นมันยังบ่ฟังฟังอยู่มันสิใส่อิหยังกะดอกกะเดี้ย เอากรรไกรมาด้วยนะกรรไกรมันเมาแล้วเปิดเพลงแล้ว
นี่ <laughs> ก็เมา
ว่าเคยที่ไว้
เมา นี่
ถูกแล้ว
นะครับพ่อพ่อครัวเมาหน่อยนะครับก็อาจจะ มีเสียงเล่นลอดนิดหน่อย <laughs> แม่บ้านรำคาญ
เว้ย เพียง บ่ไปเปิดไฟบ้านกูอะ
นี่นะฮะห่อตองใบตองเซ็ตนี่ ดูครับ ดู จบทำเป็นแล้วครับนี่ฮะ ติดตามผมติดตามผมได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับนี่ครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จจากนี้ก็ ไปนึ่งอีกสี่ห้านาทีนะครับ ตามสูตรของที่พ่อแกบอกไว้นะครับ สี่ห้านาทีได้กินเลย อืม
อ่าเนี่ยหม้อก็ได้เนี่ยได้เลย
ครับเดี๋ยวมาดูกันครับ
ต้องใส่
อืมเต็มเลย อะไรครับ
ย่านมันบ่สุกว่ะ เฮ็ดหมกแห้งก็ได้
นึ่งอยู่เลยครับสี่ห้านาทีครับ
อ่าตั้งเวลาเลย
เดี๋ยวตั้งเวลาสี่ห้านาทีครับ นี่ครับแม่แม่กำลังจะจัดครับจัดที่ มันก็ปิดไว้ตั้งไฟกลางๆครับ
มันบ่ยุบเลย
อ่าก็พออยู่โอเคครับเดี๋ยวสี่ห้านาทีมาดูว่า
เดี๋ยวมันก็ยุบอีก
จะสุกหรือเปล่า
จะ โอเคไหมสี่ห้านาทีจะสุกหรือเปล่าโอเคครับ
กูตั้งเฮ็ดตั้งทานตัวเดียวแม่น้ำเนี่ย
ครับเรียบร้อยแล้วครับ สุกแล้ว
บ่อน้ำอาบโคตรอาบนี่แหละ
นี่ฮะ
เอาย น้ำมันรอลง
เดี๋ยวเราเดี๋ยว
ก็
อยู่แล้ว
ลูกอยู่แถวเป็นอย่างไรก็
มาดูว่าหน้าตาเป็นยังไงครับ
เดี๋ยวกูไปอาบข้างล่างพุ่นไม่ยาก
นี่ครับอืม
เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อย
จะอร่อยหรือไม่อร่อยไม่รู้นะ
อ่า เรียบร้อยครับ
มา
มากินข้าวสองซ้อนบ่พอเลยโอ้สองข้าวกูเว้าผิด
อืม
ถ้วยก็บ่มักได้ถ้วยกันนี่มักจะถ้วยแบบจังซี่
อืม
คนโบราณ
อืม จะมา
<laughs>
เนาะ
มื้อเช้าก็อุ่นกิน
เออ
อ่าโอเคครับ
แต่ว่ามื้อเช้ายายพกหมูข้าวสามแก้วแล้ววะ นี่ฉันใส่ไข่นี่ใส่ไข่หลายๆนะ
นี่ครับห่อหมกใบยอ นะครับดูจบ เอาไปทำได้เลยครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนอะครับสวัสดีครับ
เขาว่าเขา เขาว่าเขาสิได้หลาย